สวัสดีค่ะ โปรไอซ์สรันพรลังคุณเกษตริน แล้ววันนี้เราอยู่กับการแข่งขัน AMG Thailand Junior Golf Tour สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ และวันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศโดยรวมของการแข่งขันรายการ AMG Thailand Junior Golf Championship สนามที่ สี่ แล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามกอล์ฟ Royal Hill Resort and Spa พื้นที่ชายขอบเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หนึ่งในมรดกโลก Royal Hill คือสนามกอล์ฟระดับแชมเปี้ยนชิพ สิบแปด หลุม ออกแบบโดยทีมสถาปนิกเนลสันแอนด์ไรท์ผู้ออกแบบสนามกอล์ฟชื่อดังระดับโลก ยังเป็นสนามกอล์ฟที่สามารถตอบสนองความต้องการในการเล่นของนักกอล์ฟทุกระดับฝีมือ ตั้งแต่นักกอล์ฟมือใหม่ไปจนถึงนักกอล์ฟมืออาชีพ รวมถึงหลุมทรายรอบๆกรีนที่แฝงความท้าทาย ให้เยาวชนมาลองวัดประชันฝีมือกันค่ะ AMG Thailand Junior Golf Tour สองพันยี่สิบสี่ เป็นอีกหนึ่งเวทีที่สนับสนุนน้องเยาวชน ให้ก้าวไปสู่ระดับอาชีพได้อย่างเต็มตัว และยังมีการเก็บคะแนน เจ จี เอส Road to เอส ไอ ซี ซี Junior Invitational Championship สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นการแข่งขันกอล์ฟเยาวชนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนกับ AMG เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรายการระดับเยาวชนที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้อีกด้วย เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณดีออนบำรุงกิจ รองกรรมการผู้บริหารฮอตต้าที่เข้ามาสนับสนุน AMG สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณดีออนบำรุงกิจ รองกรรมการผู้บริหารฮอตต้าที่เข้ามาสนับสนุน AMG สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณดีออน
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณดีออนบำรุงกิจค่ะ รองกรรมการผู้จัดการจากฮอตต้าค่ะ เราจะมาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะคะ วันนี้โปมีคำถามอยู่นิดนึงค่ะ ก็เลยจะมาขอความความคิดเห็นหน่อยค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะโปมีคำถามว่าฮอตต้าค่ะเอ่อมองเห็นอะไรในกีฬากอล์ฟถึงได้เข้ามาสนับสนุนกีฬานี้ค่ะ
อืมค่ะ จริงๆอ่าเบื้องต้นนะคะต้องอ่าเท้าความก่อนนะคะ
ค่ะ
พอดีว่า ฮอตต้าเราเนี่ยมีนโยบาย อ่าในเรื่องของการส่งมอบความสุขแล้วก็คุณค่าให้กับเอ่อสังคมอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็บังเอิญเป็นจังหวะต้องเรียกว่าเป็นจังหวะที่ดีอะค่ะแล้วก็เอ่อเป็นจังหวะที่ดีที่เอ่อ
ค่ะ
เอ เอ็ม จี เนี่ยกลับมาจัดอ่ากิจกรรม Junior Golf
ค่ะ
Competition อีกรอบหนึ่งนะคะหลังจากห่างหายไปนานค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ฮอตต้าก็เลยมองว่าโอเคก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับฮอตต้าที่จะเข้าร่วมเพื่อได้มีโอกาสที่จะสนับสนุนเยาวชนไทยอะค่ะให้มีสุขภาพที่ดีนะคะ
อืม อา ดีเลยค่ะ แล้วในอนาคต Hotta มีแนวทางการสนับสนุนกีฬากอล์ฟอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็เอิ่มจริงๆในด้านกีฬาค่ะฮอตต้าเองเนี่ยก็คือก็มองว่าจริงๆกอล์ฟเนี่ยก็เป็นเอ่อทุกกีฬาจริงๆก็ดีทั้งหมดอะนะคะแต่ว่ากีฬากอล์ฟเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกีฬาที่ค่อนข้างเอิ่มสอดคล้องกับเอ่อเยาวชนไทยนะคะเพราะว่าเอ่อหรือจริงๆก็เยาวชนทั่วโลกเลยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เอิ่มกีฬากอล์ฟเนี่ยช่วยในเรื่องของการฝึกสมาธิอ่าสติแล้วก็ในเรื่องของการตัดสินใจความอดทนการมีวินัยอะไรพวกเนี้ยค่ะซึ่งเป็นสมรรถนะหลักในการเอ่อพัฒนาเยาวชนไทยอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ที่จะให้เอ่อพวกเขาประสบความสำเร็จใน
อืม
สังคมปัจจุบันหรือว่าสังคมอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นฮอตต้าก็คง
อา
continue ที่จะสนับสนุนไปเรื่อยๆอะค่ะอ่าจนอ่าจนน้องๆไปสู่อ่าสายอาชีพหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม ไปถึงระดับโลกเลยใช่ไหมคะ
อ่าค่ะถ้ามีโอกาสค่ะ
เป็นความคิดแนวทางที่ดีมากค่ะน้องๆเยาวชนจะได้มีลู่ทางใหม่ๆในการที่ผู้สนับสนุนรายใหม่เข้ามา
ค่ะ
น้องๆจะได้มีอนาคตที่สดใสมากขึ้นด้วยค่ะเป็นแนวทางที่ดีมาก
ค่ะเพราะว่าจริงๆ ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วฮอตต้าเองเนี่ยก็จริงๆก็มีความยินดีอะค่ะเป็นอย่างยิ่งที่แบบได้มีโอกาสเข้ามาอ่าร่วมในการดูแลเอ่อสนับสนุนกิจกรรมพวกนี้อะค่ะเพราะว่าช่วยในการดูแลเอ่อสุขภาพแล้วก็ภูมิต้านทานให้กับเอ่อน้องๆนักกอล์ฟแล้วก็ครอบครัวนะคะให้เพราะว่าสุขภาพก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะให้นักกีฬาประสบความสำเร็จในสายอาชีพนี้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ อา ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่ อันนี้ดีมากเลยค่ะ โบเห็นด้วยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
<chuckles> ทาง Hotta มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่เห็นกีฬากอล์ฟมีน้องๆเยาวชนมากขึ้น เด็กๆให้ความสนใจมากขึ้นค่ะ
ค่ะก็อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะคะว่าเป็นกีฬาที่ค่อนข้างสอดคล้องกับ
ค่ะ ค่ะ
การอ่าพัฒนาศักยภาพของเยาวชนไทยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ก็รู้สึกอ่ายินดีค่ะแล้วก็ดีใจที่ที่เห็นน้องๆเนี่ยแต่ละคนอย่างวันนี้ที่เห็นเนี่ยค่ะอย่างสองวันนี้ดีกว่าคือน้องๆนี่คือแข็งแรงมากค่ะเพราะว่าแบบทั้งฝนทั้งพายุเข้าทั้งแดดร้อนคือ่ทุกทุกสภาพอากาศแต่น้องๆส่วนใหญ่ก็คือเล่นจนจบ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ ใช
บางคนก็เห็นไม่สบายแต่ก็ยัง continue จนจบอะค่ะก็ก็
น้องๆใจสู้มากเลยค่ะ
ใช่ก็น่าชื่นชมค่ะ
ใช่ค่ะ น้องๆที่ได้รับการสนับสนุนด้วยทาง Hotta อะไรเงี้ยค่ะโปเห็นด้วยว่าน้องๆจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วเขาจะสามารถต่อยอดได้ไกลเลยค่ะอันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เข้ามาสนับสนุนน้องๆค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะอยากให้คุณยอนให้คำแนะนำกับน้องๆเยาวชนที่แข่งขันในแมตช์นี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็เอ่ ในส่วนของ ฮอตต้า ค่ะ ก็คือเรามาที่นี่เพื่อที่จะดูแลสุขภาพให้กับน้องๆเยาวชนและครอบครัวทุกคนนะคะ ก็เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คงเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ขอให้น้องๆดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เพราะมันเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จตาม ที่ตั้งเป้าไว้ค่ะ
ค่ะแล้วมีกำลังใจอยากแนะนำน้องๆเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ เอาเป็นว่า ฮอตต้า เนี่ยก็จะขออยู่ สนับสนุนแล้วก็เคียงข้างน้องๆเยาวชนทุกๆคนรวมถึงครอบครัวของน้องๆด้วยนะคะ ตลอดการเดินทางสู่เส้นทาง นักกอล์ฟมืออาชีพนะคะ
มืออาชีพ ค่ะ
หรือไม่ว่าจะ เส้นทางสายอาชีพอื่นๆนะคะ ฮอตต้า ก็จะอยู่ดูแล ทุกๆคนนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณดิออนมากนะคะที่ให้การสนับสนุนน้องๆเยาวชนแล้วก็มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และการแข่งขันในสนาม สี่ รายการ AMG Thailand Junior Golf Championship ในครั้งนี้จะสนุกสนานและตื่นเต้นขนาดไหนเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ